น้อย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 โควิดสิบเก้า เข้ามาเมืองไทยทั่วโลกโชคร้ายเกิดเหตุเพศภัยถึงไทยซะแล้วเนาะเรา ก็จงเข้มแข็งนะใจอย่าหวั่นไหวเรื่องราวคราวนี้เรามาป้องกันมีหมอดีที่ชำนาญการคอยรับพยาบาลจะประสานช่วยชาวประชา โค วิดนั้นไปทั่วโลกคนเศร้าโศกทั่วโลกเจอปัญหา ให้ชาวไทยยิ่งใจจำไว้ว่า ปิดปากด้วยผ้าใส่ใจให้ระวังแล้วกินข้าวร้อนช้อนกลางให้มาล้างมือกันโรคนั้นมันคงไม่มาแพร่เชื้อในไทยรู้ร่วมใจเถิดนาพยาบาลการแพทย์ที่มาช่วยประชาต้านโควิดเอ่ย ผมชื่อวิชัยเสียงสนอครับผม ผมไม่มีงานทำครับ แล้วพอผมเคยเล่นลิเกตอนเป็นหนุ่มๆตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบแล้วก็
อืม
ไม่มีงานทำ ผม อันนี้ตอนพ่อหลวงสิ้นพระชนม์นี่เสียงสะอื้นจากดินเนี่ย ทำไม ฟ้าสั่งมาให้รับพ่อกลับ เหมือนดวงเดือนดับ ลับลาจากโลกร้างไกล ไม่มีอีกแล้วดวงแก้วของลูกชาวไทยร่มโพธิ์ทองของไทยลูกเคยอาศัยใบ บุญ ฟ้าสั่งมาน้ำตาชาวดินฟ้าคงได้ยินชาวดินร้องไห้กันวุ่น พรากพ่อจากไป ทำไมฟ้าจึงทารุณลูกไทยเคยได้พึ่งบุญของพ่อองค์ภูมิพล ฟ้า ได้ยินชาวดินหรือไม่ ชาวดินร้องไห้ ทั่ว ไป ทุกแห่งหน ต่อจากนี้ไป ไม่มีพ่อภูมิพลสะอื้นมองฟ้ามืดมนมองมนลูกแสนอะไร ฟ้าสั่งมาแล้วพาพ่อจากน้ำตาไหลพรากชาวดินแผ่นดินสยาม ขอทรงสุขสันต์ อยู่สวรรค์คลาลายขอ ตามรอยพ่อหลวงไทยให้พ่อทรงสู่สวรรค์ ฟ้าได้ยินชาวดินหรือไม่ ชาวดินร้องไห้เศร้าใจไปทุกแห่งหน ต่อจากนี้ไป ไม่มีพ่อภูมิพลสะอื้นมองฟ้ามืดมนมองมนลูกแสนอะไร ฟ้าส่งมาแล้วพาพ่อจากน้ำตาไหลพรากชาวดินแผ่นดินของไทยขอทรงสุขสันต์สู่สวรรค์คลาลายขอตามรอยพ่อหลวงไทยให้พ่อทรงสู่สวรรค์
สุดยอดเลย
เพชรฆาตไร้เงาเพลงแรก
ใช่เงา
คือโควิดแล้วก็มาเสียงเสียงสะอื้นจากดิน
อ่า
ประชาชนหมายถึงดิน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปตามไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ แล้วก็ อะไรส่งใจถึงพ่อ
อ่า
อีกอีกสามเพลงผมแต่งเลย
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
นะ
ครับ